โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาหาเจ้า เออระเบิด sea mine เองที่ทุกคนกำลังตามหาและสงสัยว่ามันทำยังไงวิธีการได้มาได้ยังไงตกปลาหรือเปล่าไม่ใช่นะมันไม่ได้หาด้วยวิธีการตกปลานั่นเองครับผมนะมันต้องใช้เจ้าสิ่งนี้ในการหานั่นเองคือกรงดักปูที่มันขายอยู่ตรงนี้ ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า ซีนั่นเองโอเคหลังจากนั้นที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยอันนึงแบบเนี้ย นะมันก็คือหนึ่งอันมันได้มันจับได้แค่หนึ่งอันเท่านั้นแต่ว่ามันจะสุ่มนะว่า ได้อะไรแถวนั้นนะแต่ว่ามันก็มีโอกาสได้นะเพราะว่า ในหนังสือเนี่ยมันยังมีพวกเออพวกปูพวกนี้อยู่ด้วยแต่มันก็จะสุ่มว่าจะได้อะไรออกมานะส่วนใหญ่ก็จะออกอันนี้ยากหน่อยนะก็ใช้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยกงบางคนดวงนี้ก็ออกประมาณหกสิบกงก็ได้แล้วก็คือสภาพอากาศที่มันสามารถจับได้คือสภาพอากาศแบบ เออแบบเคลียร์เท่านั้นนะเป็นรูปก้อนเมฆมีเครื่องหมายขีด slash หนึ่งอัน ว่าหนังสือมันก็เขียนบอกเหมือนกันว่า weather คือเคลียร์เท่านั้นคือพอเราได้กรงมาแล้วก็วางตรงนี้ไปเลยวางไปเยอะๆวาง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 จะว่ายน้ำไปวางฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนู้นเราสามารถยืนเหยียบน้ำได้เลยเดี๋ยวเราจะพาไป ก็คือน้ำฝั่งนู้นตรงนั้นเลยโอเคเราจะพาทุกคนไป เราสามารถกระโดดข้ามน้ำอย่างนี้ได้กดค้างกระโดดได้เลยนะ ว่าตรงนู้นอ่ะมันจะเป็นพื้นที่ที่สามารถวางกรง วางกรงได้แล้วก็ยืนบนนี้ได้มันเขาทำเขาทำพื้นมาให้เรา นี่เลยเห็นไหมเห็นไหม จี เอ็ม เขาทำมาใหม่ปรับมาใหม่ตรงนี้จะเป็นพื้นเห็นไหมขาเราก็ถ้าเราเดินมาก็จะตกไปเลยนะ นี่เราสามารถเอ้ยว่ายกรรเชียงได้ด้วยอย่างไงน่ารักไหมโอเคมา เราจะวางกรงเลยวางให้มันฉวยๆแล้วก็คลิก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 วางมันไปเยอะๆอย่างนี้เลยเพราะถ้าเราเดินไปด้วยวางไปด้วยมันก็จะแบบทำให้แบบฉวยๆฉวยๆได้เห็นไหมมันก็จะเป็นเราจะวาดรูปกรงได้ด้วย ก็จัดพื้นที่ให้ดี มาอันนี้ก็หมดแล้วที่เราได้มาหกสิบกล่องนะก็แบบนี้เลยนะในสภาพอากาศแบบนี้นะ แล้วทุกคนก็จะได้ไอ้เจ้า sea mine อันนี้ ไหมเดี๋ยวเราจะเปิดคลิปให้ดูแล้วกันว่า เราเก็บกี่อันถึงจะได้แบบนี้โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย